สาวๆ Blackpink ค่ะกำลังเร่งทำงานเพลงกันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า วาย จี ค่ะ วันนี้จะมีงานปาร์ตี้กันนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เห็นมี เอฟ ซี ค่ะ ที่ไปเฝ้าอยู่ที่หน้าตึก วาย จี นะคะ เพิ่งมีการรายงานกลับมาว่านะคะ พบลิซ่า Blackpink ค่ะ เดินเข้าตึก วาย จี ไปด้วยนะคะ คุณผู้ชม เอ๊ะ อะไรยังไงกันนะคะ รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแล้วนะคะ หรือว่าพวกเธอค่ะกำลังเตรียมที่จะไปซ้อมการคัมแบ็กอยู่หรือเปล่านะคะ เห็นเมื่อวานนี้ค่ะ พี่จีซูค่ะ ก็เพิ่งมาโพสต์นะคะ ว่าเข้าตึกดำไปนะคะ แถมยังมีการใส่แคปชั่นค่ะ ประมาณว่าง่วงนอนแบบสุดๆกันไปเลยนะคะ วันนี้ค่ะลิซ่าก็เข้าตึกดำด้วยอีกคนนะคะ แต่ว่าโรเซ่นี่สิคะ ไงเธอค่ะมาโพสต์รูปนะคะ เป็นรูปของกินแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีการขึ้นแคปชั่นค่ะว่าจัดเลี้ยงอย่างตรงจุดนะคะ คือพอเจอของกินนะน้องแชงค่ะก็พุ่งใส่เลยนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สาวๆนะคะก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ วันนี้ก็ดีต่อใจค่ะ เห็นเต้าลิศนะคะด้วยเหมือนกันนะคะ เธอค่ะใส่เสื้อตัวโคร่งๆนะ คล้ายๆกับเป็นลายทหารนะคะ แต่ว่าโอ้ผมรู้สึกเหมือนว่าจะสั้นขึ้นไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมอ่ะมาช่วยกันดูแล้วกันค่ะว่าเธอมัดผมนะหรือว่าตัดผมสั้นขึ้นไปอีกนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าวันนี้น้องลิซ่าค่ะ แต่งตัวแนวเท่ๆอีกแล้วนะคะเต้าลิศก็ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ เพิ่งจะเดินเข้าตึก วาย จี ไปนะคะ พร้อมกับพี่ manager ของเธอด้วยค่ะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวมาฝากนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า